สวน DIY เช่นเคยนะครับ วันนี้ เราจะมาดูชุด ออกซิเจน สำหรับอ่างบัวแล้วก็ เป็นบ่อปลาคาร์ฟขนาดเล็กนะครับ ถ้าขนาดใหญ่ก็จะมีแบบชุดใหญ่กว่านี้นะครับ ชุดนี้จะเป็นหัวทราย2หัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น2หัว ตัวนี้เทอร์โบนะครับ เป็นปั๊มเทอร์โบ เดี๋ยวเราจะมาต่อ ลองกับ น้ำในโหลนะครับ พอดีไม่มีบ่อปลา สักครู่นะครับ ตากล้องมีคนเดียว ก็จะมาดูนะครับ ตัวนี้เป็นแผง โมโนขนาด 10 วัตต์นะครับ สายยาว 3 เมตร ครับ แล้วก็จะต่อมาที่ ตัวปั๊มเทอร์โบนะครับ ปั๊มเทอร์โบนะครับ ต้องเสียบ แจ็คเข้าตรงนี้แล้วจะทำงานเลยนะครับ นี่ครับ จะมีเสียง ชุดนี้ไม่เหมาะสำหรับ ตู้ปลาขนาดเล็กนะครับ เพราะว่าลมแรงมาก นะครับ เราจะลองกับโล นี่นะครับ เหมาะสำหรับอ่างบัวนะครับ แล้วก็ บ่อปลาคาร์ฟขนาดเล็กนะครับ หัวทราย2หัว ปั๊มก็จะมีเสียงนิดนึงนะครับ วางบ่อปลานี่ก็แทบไม่ได้ยินเสียงครับ ตัวนี้เทอร์โบครับ ทำงานอัตโนมัติ เมื่อมีแสงแดด นี่นะครับ ไม่เหมาะสำหรับตู้ปลาขนาดเล็กนะครับ เพราะแรงดันมัน ออกมาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวปลาจะตกใจนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ออกซิเจนที่ ปั๊มออกมาได้ ประมาณนี้ครับ ถือว่าแรงมากนะครับ นี่ครับสายก็จะมาเข้า ตัวกล่องนี่นะครับ กล่องก็จะประมาณนี้ ครับ มีรูดูดอากาศนะครับ ตากแดดตากฝนได้นะครับตัวนี้ จะมาเป็นแผง10 วัตต์ ทำงานเมื่อมีแสงแดดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แรงมาก ครับผมสนใจก็สอบถามได้ครับ ถ้าบ่อใหญ่ก็มีแบบหลายหัวนะครับ สามารถต่อได้หลายหัวนะครับ กล่องหนึ่งใบต่อได้4หัวนะครับ หัวทรายแบบละเอียดนะครับ